คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า เช่นเคยครับเหมือนเดิมครับอยู่ในส่วนของเกมยิงปลานะครับแล้วเข้ามาที่ค่ายเกม เค Gaming นะครับ เค Gaming เมื่อวานนี้จิ้มที่โพไซดอนยังบวกอยู่นะครับ ไปตามกันต่อครับที่โพไซดอนนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆกันนะครับ วันนี้งบมีอยู่ หนึ่งพัน บาทนะ เราไปตามติดที่โพไซดอนว่าจะเป็นเช่นไรนะที่เมื่อวานนี้บวกไปก็ประมาณเกือบพันนะเมื่อวานนี้ครับ งบน้อยครับ งบ หนึ่งพัน บาทครับ เล่นได้เราต้องหยุดนะครับ ไปครับห้องบอลครับ ผมจะเริ่มที่ ห้าสิบ สตางค์ครับจะเหมือนเดิมครับซ้ายขวาอย่าเอาเมาส์ไปโดนนะ หรือว่าตำแหน่งยิงของเรานะไปโดนนะครับ หรือใครเล่นที่โทรศัพท์ก็อย่าเอานิ้วไปกดครับกดแล้วจะเป็นแบบนี้ครับนี่ป้าบขึ้นมาแบบนี้เลยนะ นะแล้วก็ปิดที่กากบาทเพราะก็กำลังยิงเข้าเข้าฝักอยู่นะ นะไปเลยครับเรา ไปเลยครับค่อยๆยิงไปครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสิบบาทเจ็ดบาทสิบเจ็ดบาทเนาะ หายไปสองบาทแล้ว ยิงไปครับ อุ้ย ยังยังอยู่ได้นะยังอยู่ได้นะหายไปอยู่นิดหน่อยครับ หายไปนิดหน่อยครับเราก็ยิงเราไปเรื่อยๆครับ รอ รอพี่โพไซดอนเขามานะเราต้องรอพี่โพไซดอนเขามานะ ทำไมมาแบบนี้หรือเหมือนแล้วโผล่เข้ามาเจอขบวนของพอดีอ่ะเออ โอ้โห งานนี้โอ้โหงานนี้โอ้โหแตกกันทั่วหน้าครับ อือหือมังกรตัวนี้นะ อ่าขอล็อกยิงเนี่ยเย็กล็อกล็อกล็อกยิงไป เอายิงพี่โพครับพี่โพดีกว่านะ โผครับสี่บาท เป็นไงครับ แปดบาทครับ อือหือหลุดไปรอบหนึ่งนะหลุดไปรอบหนึ่งนะครับหลุดไปรอบหนึ่งเราเราเราขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งพันสี่สิบสามบาท นะครับเราลดมาที่ห้าสิบสตางค์เลย นะลดมาที่ห้าสิบสตางค์ครับ รอเขามาอีกรอบนะ เราต้องรอให้เขามาอีกหนึ่งรอบครับ ถึงจะทิ้งได้นะ ตอนนี้คือทำไมวันนี้ปลาไม่ค่อยมีเลยเนาะ โอ้ตัวนู้นแรงมากเลยครับ กระสุนเป็นสีแดงเลยนะ นี่ครับเราก็ยิงได้นะเราก็ยิงได้นะครับ โผล่มาคือตายอ่ะเออโผล่มาคือตายแน่นอน อืมอืม อืมเต่ามาครับเต่า โอ้โห เต่ามาครับ เต่าจะบินครับอันนี้เรียกเต่าจะบินเออเต่าจะบิน ยิงไปครับ โอ้โห กระจุยกระจายครับตอนนี้ เนาะ กระจุยกระจายไปเลยครับกระจุยกระจายไปเลยครับตอนนี้ครับโอ้โหครับ โอ้ปลากระเป้าไม่ตายนะปลากระเป้าปลากระเป้าครับว่าไงครับ อือหือไปตายตัวบนนะคนเล่นบนเขาเล่นแรงนะครับเล่นแรงนะ กระสุนเขาเป็นสีแดงมาเลยนะ อืมหนังยาวครับวันนี้ครับหนังยาว เป็นยังไงครับ มาติดตามกันได้ครับหนังยืดเยื้อเลยครับวันนี้ หนังยางครับหนังยาง โอ้โห หน้าจอสั่นละรัวครับ หน้าจอสั่นละรัวครับตอนนี้ครับ สนุกกันเลยครับตอนนี้ครับหน้าจอ เอาครับเอา หน้าจอสั่นไปเลยครับ นี่ครับหน้าจอสั่นไปเลยครับไม่ใช่เรานะ ไม่ใช่เรานะโหตอนนี้กระสุนเต็มหน้าจอครับหาปลาไม่เจอเลยครับ เออวันนี้หาปลาไม่เจอโผล่มาตายอ่ะเออ แหมนี่อะไรปลาหางนกยูงเหรอ <laughs> เอาสิเอาสิโผล่มาเป็นตายเอาเอา เออ อืมโผล่มาเป็นตายครับ อ่าขบวนมาอีกครับขบวนมาครับ ขบวนมาก็ให้มานะ มาไปสิมาไปสิเออมา อืม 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 ไงมีอีกไหมครับ มาแล้วครับขบวนมาโพไซดอนมาครับทิ้งที่แปดบาทครับ ทิ้งไปแล้วนะครับแปดบาทครับคอยดูครับจะเป็นยังไงครับมาแล้วครับ ไม่ใช่ของเรานะแปดบาทไปแล้วนะ ไปแล้วพันสามครับตอนนี้ครับลงมาพันสองพันหนึ่งได้ไปแล้วนะเมื่อกี้นะ รอดูอีกหนึ่งทีนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ รอดูอีกหนึ่งทีครับ เขาจะให้เท่าไหร่ครับ ให้ไหม ให้ไหม เหลือหนึ่งร้อยแล้ว เรียบร้อยครับจบไปเลยครับหนังยาวไม่ได้นะหนังยาวแต่ไม่จบนะครับงานนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับมาทิ้งที่โพไซดอนอีกทีนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับวันนี้คนเล่นเยอะนะครับอาจจะแตกให้คนอื่นไปแล้วแล้วเขาถือเงินมาไม่พอให้เรานะ <laughs> ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ